คนเบิ่งนะสิบอกให้เดี๋ยวเราคนมาเบิ่งนะเนี่ย
อาขนาดตีหามีคนเบิ่งเซ้ยบ่
เดี๋ยวเด้งกินเลย ปลาแหวงทักมาหรอ
ซุ่มบ่หลับบ่นอนคือกันกับเฮาก็มี
ปลาแหวงตื่น
แม่งเว้ยพี่ไปพันเลย ลูกพี่เอาสองพัน
ตอนนี้เราอยู่ หลัง ศาล อุดรนะครับยังยังเตะกันอยู่นะครับ
กรรมการกลางกันเด้อ ว่ามันลูกคุบมันไว้เลยเนี่ย
ยังไม่เลิกเตะนะครับ
ไอ้เบิดเสียงแล้วไอ้หัว
บอกจัดเอาอีกเนี่ย
นายหัวล้านท่านย่อมเชื่อดี นายหัวล้านนี่อยากแก้เยอะ เชื่อดี
สี่สิบกว่า
เอาไว้นั่นหน่อย
บอ ใกล้ใกล้เราละ
พี่เจ็บคอแล้วดูเนื้อ มาเตี้ยไปเตี้ย
แล้วก็อีก
มาทำไม กูมัดศูนย์ฉบับนี้ ปล่อย ปล่อยกินเขาลิ่ง
ไปทางไหนเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางไหนล่ะ
ไปนอนตัว
โมเมนต์
ทางเตา
ทางเก่า
เจ้าเจ้าจะไปไหนต่อเนี่ย
เมืองพ้น
ไปเนี่ย
แล้วก็มีตัว
มาได้มาได้มาได้
เออ
โอ้ งานใหญ่ด้วย
แล้วก็เรื่องน้อยสร้างแป้นไปเตะ
เอาแล้วแล้วผมเห็นไว้นะ
จบแล้ว
กูเล่นกูออกกูเลยเบียดขึ้นมาหา
กูเลยถูกไป
เออเกมนั้นกูได้ออกแล้ว เออ ที่ออกจริง สองพันเจ็ด
มันมันยัง
โอ้ยเฮีย
เราอยู่ยัง การแข่งขันแล้วก็หลังศาลอุดรยังอยู่นะครับ ยังเยอะอยู่นะครับยังไม่เลิกกันนะครับ
คือว่าไอ้ก็มีเรื่อง ไอ้โม่อยากตีไอ้โม่ไอ้โม่ลงแท่งพอเยแบบโอ้พอเยได้ อ๋อไอ้โม่ไหมครับตัวโม่ไหม เนี่ย เรียนเตะแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นเนื้อ
เราอยู่ยัง การแข่งขันตะกร้อหลังศาลอุดรยังอยู่นะครับ ยังเยอะอยู่นะครับยังไม่เลิกกันนะครับ
คือว่าไอ้ก็มีเรื่อง ไอ้โม่อยากตีเอาไอ้โม่ลงแท่งพอเยแบบโอ้พอเยได้ อ๋อไอ้โม่ไหมครับตัวโม่ไหม เนี่ย เรียนเตะแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นเนื้อ
เอาดินไหนไง ดินไหน
นะครับ
ดินทางไหน
ผมเรียนลาวครับ
ฟังพูดเนี่ย
เนี่ยก่อน
ฟังพูดเนี่ยจักสองร้อย
เนี่ยก่อน
เด่นฟังพูดเนี่ยจักสองร้อย
โอ้ยเขาต่อสองแล้ว
ต่อโว้ยต่อไว้แท้
เฮ้ยคนเหนือกันแล้วเขาต่อสอง
ทางทางคุณทางคุณจัก
ไปลองสองพันเด้อลอง
ทักทายบุญชูโคตรปทุมนะครับ น้องเฟิร์สมะนาวซิ่งนะครับ น้องเฟิร์สมะนาวซิ่งนะครับเดี๋ยวส่งเลขบัญชีให้นะครับ น้องเฟิร์ส บุญชูโคตรปทุม เดี๋ยว เดี๋ยวส่งเลขบัญชีให้น้องเฟิร์สมะนาวซิ่งนะครับ เราอยู่กันที่อุดรธานีนะครับกับการแข่งขันตะกร้อซุปเปอร์ไฟจบไปแล้วนะครับแต่ว่ามาสนาม หลังศาลอุดรต่อนะครับ
เป็นหยังหนาวซื่อ
ถ่ายทั้งยี่สิบท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับ โอ้ยไงมาสูบยาอูดกันมานี่โอ้ยพวกนี้เมายาสูบ เอาเปิดเอายกขึ้นไป เอาเตะไปโอ้ สามศูนย์ ศูนย์สอง สามศูนย์นะครับ
ผมไม่จำเป็นผมไม่เถียงครับ อ้าวไม่เลย แก้เขียนนี่
ศูนย์สาม
จริง เอาแต้มนี่นะ จวด ไปไปพลาไปไปพลา น้ำใคร น้ำของคนนั้นมั้ง ไม่ใช่น้ำป่าใช่ไหม เออ น้ำไม่ที่เขาเติมไป
เขาเขาไม่ได้ไปไหนมาใส่อยู่
กลางกลาง
หนึ่งสาม
จริงว่ะ เอาแหละแค่แหละแค่แหละตัวเดียวนี่แหละ เอาไส้เอาเอาเอากลางเอานี่แหละเอาเอาตัวเดียวนี่แหละ
ใกล้น้องกันใกล้น้อง ใกล้น้อง
เห็นแหละ
<laughs>
ส่งหัวไปกิน
อ่า
ให้ให้เขารถลูกกระจอดอ่ะมึงรีบหัวเด้อพาราเด้อ รีบหัวต่อนะ เปิดงานเปิดอ่ะให้แล้วตีเปิดตีน แค่ก็ได้นะไม่ต้องไปเสี่ยงกินหรอก เราต้องไปกระแทกเจ้าเนี่ย เออ เพราะกลางเพราะยังได้เปิดอีกเออ ไอ้กุ้งระวังเขาตอตัดหัวแล้วเนี่ย
สามสองนะครับ
ระวัง พารา
ไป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 
สองสามนะครับเอาเสิร์ฟไม่ข้าม
ดี ดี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  เดือดดีเด้อพาราดีเด้อ
มันดีหน่อยเดียว ดีนิดๆนะ
มั่นใจบ่ทันเสื้อเนี่ย เอายิงกันเนี่ย ซึ้งแท้
มันเหม่อเลย
เอามั่นใจไว้มั่นใจแน่หนึ่งสเต็ปขาเนี่ย
เลือดมันเหม่อ
สองสามนะครับ
สองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
จะต่อห้าสองแล้ว
เก่ง
มันอย่างขาดต่อออกแล้วกิน
โทษแต่โทษแต่โทษแต่
ต้องมากิน
จะต่อห้าสองแล้วมีเก่า
เอาละครับเรายังอยู่กันที่หลังศาลอุดรนะครับ ฝาสางที่ หลังศาลอุดรธานีนะครับวันนี้ เอายกขึ้นมา เอาซันแบ็กมาเรียบร้อยนะครับ
เราต้องไปซีเรียส
ฝั่งนี้เป็นพารากับปากกุ้งวังเวียงนะครับฝั่งนู้นเป็นเจ้าอุกับชิดภูพาน
แพ้ดีแล้วไม่ต้องไปซีเรียสเขาล็อกเอาแต้มเนี่ย ดีร้ายยกนะ ไอ้กุ้ง โอ้ย เล่นหัวเนี่ยปาดแป้กันแล้วนะโอ้ยกินดอกเอ้ยมาข้ามขยานะอย่าไปเฮ็ดนะ บ่ต้องตีนะหัวนะ ไอ้บ่ข้ามก็บ่ว่าเนี่ยนะ ตีต่อนะจะมาไม่ไม่เบ็ดบ่ปอกแป๊ก
ไปไปไป
เล่นลูกหนัก
บ่เสียเทื่อสองหน่วยบ่เสียเทื่อ
โอ้ยข้ามไปกับเขาบ่ตายหรอก
เดี๋ยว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 ต้องไปเด้อเดี๋ยว
บ่เสียเทื่อเด้อสองหน่วยเด้อบ่เสียเด้อ
ในบาทอาจเขาสินี่ยังขึ้น
มาเวทตีหัวกิน
บ่เหลือแล้วข่อยบ่เหลือยังแล้วเนี่ย เมียก็บ่แล้ว พี่นายตีดีเด้อไอ้
เปิด
จะมี
เอายก
เศร้าไอ้ผมบ่
เอาเตะโอ้
ได้ขึ้นสูงแล้วเนี่ย
ยังบ่เสียเทื่อขี่สามหน่วยบ่เสียเทื่อ
การมันจุกกินแน่นะ ขึ้นสูงไปรถนะ
ยังบ่เสียเทื่อนะบ่ต้องท้อนะบ่ท้อนะ บ่ท้อบ่ท้อไปไปยังบ่เสียนะต่อนะ
ตั้งจำมาโลดจำ ตายแล้ว
บืนไปก่อนบืนไปก่อน
สู้ได้หรอก็ล็อกบ่ได้หรอง่าย
ไปไปเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนก่อนไปบ่เสียดอกขี่สามหน่วยบ่เสียดอก
ผมอยู่กับลูกส้มเจ้าล่ะ
ขี่สามหน่วยบ่เสียดอก
เจ้ายืมข่อยไปส่งบ่ เฮ้ยจับอะไร บ่เห็นทาง
ไปไปบ่เสียนะต่อนะ
แพ้แก้แพ้แก้แพ้แก้ แพ้แก้แพ้แก้
พันเก้า ก็ต่อห้าสามคนลงเนี่ย พันห้า แล้วห้าสองคนลงสี่ร้อย
เอาครับตอนนี้ชิปวันนำนะครับ หกต่อสอง
ข่อยบ่ได้เสียน้ำเจ้าไม่ข่อยเจ้าบ่ต้องตั้งมาให้ข่อยข่อยบ่ได้เสียน้ำเจ้า
เป็นวงเทียมงาน
เอากากตัวบ่ตัวบ่เอากากซอยอ้ายดิ กาก
ผมเยอะกากโคตรตรงมาก
เสียโคตรมันเสีย แล้วแต่เราจะมามา ก็เห็น ทีนี้เราก็ต้อง
สิบ
ตักได้
เอาเอาแล้ว
เล่นดู ตะก้อนเล่นมันมวนดู เสียกับเสียไปเป็นยังดูดิ เขาจะว่าให้เล่นนั่นน่ะ เสียก้อนขนาดครับ เล่น เออ ตะก้อบ่เล่นเลยโอ้ยมันก็บ่มวนแล้วเนาะ ไปบัดนี้ เล่นมันๆน่ะนะ
ไปใช้ละเฮา
เสียกับสร้างแม่มันมันเสียมาแล้วล่ะ เล่นไป
เป็นนาเตะเป็นนาเตะ
ดีมาก มาเกี่ยวนั่นน่ะ นั่นบ่น่ะนี่เท่านั้นตัว แล้วก็ที่เจ้าบ่เล่นนะมันก็บ่ม่วนนะเนาะเล่นมันม่วนไปโลด เสียจากแม่มัน เล่นไปเลย
โอ้มันก็หามเรียนมันหัวมันก็ดีกัน
นั่น ไปยังเอาไหม
เตะแต่เตะแต่เข้าเข้าเน็ตแล้วมันลงใกล้ๆย่างเข้าไป
ไปยังเอาไหมให้เจ้าเอาไปโลดเข้ากับตามเข้าเนี่ยตามระบบห้องเนี่ยเล่นไปโลด
เอาไว้ยังสี่หน่วยบ่น่ากินนะ
เออเล่นไป เล่นเลย
เบือนไปเบือนไปไว้
เล่นเล่นเล่น
แปดสามนะครับ
ไป
เอาเปิด เอายก
กูเสียดายเงินสองหมื่นไปเที่ยวล่างมึงนี่วะ
โอ้
รองเท้าอยู่ตรงนั้น รองเท้าอยู่ตรงนั้น
เอาไหมไหม เล่นไหมเล่นไหม
โอเค
เล่นไหมเล่นไหม เล่นมันม่วนไหมเล่นมันม่วนไหม ดีแล้วดีแล้วเป็นยัง เดี๋ยวเลื่อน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 ให้เจ้าก็เล่นนี้กันก็เป็นยังดอกให้เจ้าก็เล่นนี้กันก็เป็นยังครับเป็นยัง ไม่ยังเราไปยังเล่นตามระบบเจ้าของกันละแต่สมัยกับสมัยนั้นละ เอาไหมเอาไหมเออสวย นั่นละ มันไปตามใหม่ของมันอยู่หรอกไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย ไม่ก็เจ้าใดก็เจ้าก็ได้กัน มาต้องเข้าใดก่อน เอ้ยเหยียบก้อนหินขาแข้ง ห้องรอกันห้องรอกันห้องรอกัน ห้องรอกันเนี่ยใครจะเอาไป รอกันเด้อ
ฮะ
เออ
ก็เอามาเสียบนี่เลย
ไปเรื่อยไปเรื่อยนั่นหรอก
มีสายไหมล่ะ
เกมที่สามพุ่นนะ
ฮะ ได้
ล็อกกันล็อกกันไหม ล็อกกันไหมเด้อล็อกกันไหมเด้อ ว่าไหนว่าอย่างล็อกกันไหมใช่ขึ้นมาแต้ม
อืมอืมอืม
เออ ดีมากดีมาก แพ้ก็ยังแพ้ขาดเอามันมันเดี๋ยวกันเอาความมันเดี๋ยวกันเอาความมันเดี๋ยวกัน ไป เกี่ยวใส่กันเกี่ยวกัน เกี่ยวตะกันนะลองตะกันนะ ถ้าก็ลองตะกันนะใหญ่ขึ้นมานะเอาไหม ลองตะกันนะ เออ หายใจออกหายใจเข้าหายใจออกหายใจออกหายใจออก ลอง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 ลงขาดูดู ก็เป็นยังยังมีเซ่อยู่เอาไหมล็อกกัน บอกก็เจ้าเตะดีเตะเตะแบบนี้เลยเอาไหมล็อกไหม เออ ก็ได้กันอยู่ดีว่า เนี่ยมาอยู่กลางอยู่ ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย ไปเรื่อย ไปเรื่อยว่าต้องคิดยังไง ไปเรื่อย แพ้คือแพ้ชนะคือชนะ ออกนั่นน่ะไปดูไปเข้าไปเรื่อยเขาเก็บเจอแต้มสองแต้มไปเรื่อย
นี่นะครับเรายังอยู่ที่หลังศาลอุดรนะครับตอนนี้ฝาสางที่
เอา
ศาลอุดรนะครับ
แล้วอยู่
โอ้โหนะครับ
ไปเรื่อยไปเรื่อย
เราย้ายจากทุ่งศรีเมืองตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับมาที่หลังศาลอุดรธานีนะครับ
ไปเรื่อยละ
นี่นะครับ มาหนาวช่วงตีสามนะครับ นี่นะครับยัง ยังติดลมกับตะกร้อเดิมพัน อยู่นะครับเรายังอยู่ที่อุดรอยู่นะครับ นี่นะครับ
ให้แต่หัวดีเด้อเปิดหัวดีเด้อเอาไปรอกัน รอกันรอกัน รอกันเด้อแข็งแรงไว้เด้อ หนึ่ง สอง
ยังเหลือคู่ในรายการอีกหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็เลิกเตะแอดมินก็เลิกไลฟ์แล้วครับ
ล็อกกัน ล็อกกัน เสียกันมันเสียหน่อยเสียมันเสียหน่อย
มันมาหน่อยแล้วมันเสียเต็ม
ล็อกกันเสียมันเสียหน่อย
เออเสียเต็มเลยสิบสามสิบสามทุ่มเลยก็เป็นสองมือแล้วกัน
หนึ่ง สองเฮ็ดใช่ไหม หนึ่ง
เจอโทรศัพท์ เบอร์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 สมองอ่านอย่างบ่ออกเลย
จบไปแล้วนะครับ ฝั่งชิดภูพานเอาชนะไปนะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปคู่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวดูอีก หนึ่งคู่สุดท้ายในรายการสำหรับวันนี้ครับ